ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาลุยต่อนะครับ ในการนำเรือออกจากที่แคบนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็สมมุติว่าเป็นเรือนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือทักอันนี้เรือทักไม่มา อันนี้เรือเทียบท่าอยู่กระแสน้ำนะครับกระแสน้ำ มาทางด้านหัวเรือนะครับมาทางด้านหัวเรือ 0.5 กระแสลมก็ประมาณ5น็อตนะครับผม เรือขึ้นเชือก32นะครับ32ไอ้22ก็ได้22นะ22นะ เชือกหัว2นะครับ แล้วก็เชือกท้าย2นะครับนะ เนี่ย พอนั้นเสร็จปุ๊บก็เครื่องพร้อมหางเสือพร้อม อุปกรณ์เดินเรือพร้อมทุกอย่างพร้อมคนพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับก็จะทำการเรือรับทักก่อน รับทักมานะครับรับทัก ทักท้ายนะครับทักท้าย พอรับทักท้ายเสร็จปุ๊บนะครับก็ปลด เชือกหัวเชือกท้ายปลดหมดนะครับ พอปลดเชือกหัวเชือกท้ายพ้นน้ำเสร็จแล้ว ก็ปลดสปริงหัวสปริงท้ายปลดหมดนะครับ พอนั้นแล้วก็ ใช้เครื่องหน่อยครับใช้เครื่องคลิกถอยหลัง นะทักดึงถอยหลัง เดินนะถอยหลังเบามาก นะครับหางเสือตรงไว้นะครับ ก็ดึงก็ ใช้ประมาณสัก30 วินาทีนะครับใช้เครื่องถอยหลังประมาณ30 วินาทีดูอาการเรือก่อน1 นาทีก็ได้1 นาทีดูอาการเรือว่าเรือมัน ไปทางไหน หัวเรือนะครับดูหัวเรือ นะ พอนั้นเสร็จปุ๊บก็ ถอยหลังใช้เรือทักนะครับใช้เรือทักดึงถอยหลัง เรือทักดึงถอยหลังออกมานี่นะครับดึงถอยหลังออกมาด้วยกระแสน้ำกระแสลมนะครับมันก็จะปัดทำให้หัวเรือเนี่ยเบนหัวออกมาทางนี้หน่อยๆถ้าก็ เราก็ใช้เดินหน้านะครับ ใช้เครื่องเดินหน้า หางเสือ ขวาหมด ใช้เครื่องเดินหน้าหัวก็จะมาอยู่อย่างนี้ ท้ายก็จะดึงพยายามดึงออกมานะครับ พยายามดึงออกมาแล้วก็หยุดเครื่อง นะออกมาอย่างนี้นะครับออกมาอย่างนี้แล้ว ตั้งลำ หยุดเครื่องนะครับตั้งลำปุ๊บดึง หางเสือตรงนะครับ หางเสือตรงพอมันเคลียร์แล้วก็เดินหน้าเบามากปลดทักนะครับปลดทักไปแล้ว แล้วก็ใช้เครื่องเดินหน้า นะครับไปแล้วครับ เราสามารถที่จะประคองได้นะครับประคองใช้เครื่องนะครับประคองใช้เครื่อง ให้มันอยู่ในลักษณะ ไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นทักหัวเพราะว่า ท้ายเราต้องการดึงท้ายออกให้ดึงท้ายออกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตั้งลำเราไปดูในคลิปวิดีโอต่อนะครับผมขอบคุณครับตามไปดูเลยครับ ตังมึงรอถ่ายตอนที่ใช้ไฟ
ลืมมันบอก
Tower 04
ขึ้นมานานแล้วไม่ค่อยขึ้นมา
173 baru order tunda ya?
Iya.
Oke, makasih.
เท้า ดึงท้ายฉีกลำเรือ
ดึงถอยเลยเหรอ
ดึงไปทางนู้นเลย
ดึงม้วนเลย
ใช่ ดึง90ออก ทำไมน้ำมันฉีกหัว
ท่าเลยนะ
เออ
แต่ที่ท้ายมันจะตีสบาย น้ำมันตีออก
น้ำพัด ลอดสะพานเข้าทางนู้นเยอะ
ยังเปิดเดินเบาเลยนะ
เบาไม่ได้แรงขนาดนี้เลย เคยเทสแล้ว แต่ที่มันห่างอยู่มันเป็นท้ายแล้วจับ
Slow astern.
Slow astern.
Midship.
Midship.
Main engine at normal.
Now engine slow action.
Now, stop engine.
Stop engine.
Engine stop sir.
Engine stop sir.
เออมันจูงหมาออกถ่าย หน้ามันก็ถ่ายเรื่อยๆ ตอนนี้ก็โค้งนะเนี่ยก็คนเลยนะ
ครับ
เพราะถ้าเป็น90เรือม้อนเยอะเรือสูงเรือไม่เข้า ท้ายถอย
ไม่เข้าแล้วถ้า
เห็นต้นไม้แล้วโอ้โหสงสารเลยอ่ะ
น้ำเหรอ
เออความเจริญนะครับทำให้ต้นไม้ตาย
น้ำดันออก
ทำตามหลักอยู่แล้ว
ชำนาญการ
เออเป็นคำถามว่าจะมีป่าในประเทศไทย
หมดแล้วลาวไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ อะไรควายภูเขาควายอะไรนะ
ของไทยก็หมดแล้วของไทยก็จะบอกว่าไปปล่อยสัตว์เลยนะมาปล่อยงูปล่อยอะไร
Speed lock
ไร้สาระมีแต่บ้านคนนี้แหละไปปล่อย
เขาควายที่
1.9
จะลงที่ลาวอ่ะ เลี่ยม
เลี้ยง
ปีนฟันไปตุยเลย
ก็ดงพญา
ขนกลับบ้านหมดเลย
ไฟที่เราดงพญาเย็น นครราชสีมาก็หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
หมดแล้วไม่เหลือ เหลือแต่เขาใหญ่หน่อยเดียว
เขาใหญ่ก็นั่นมาไม่อะไรมากมาย เขาเรียกว่าเป็นการหลอกตัวเองลองส่องกล้องขึ้นดูจริงๆขึ้นฮอแล้ว เปิดแผนที่ดูจริงๆเรียบร้อย
ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย
ต้นกลม คนมันร้ายร้ายกว่าสัตว์
คนหลายซ้าย
ต้นไม้ใหญ่ วันผ่าตรงกลางเอาเลื่อยเจาะตรงกลาง
กดข้างหลังนอน
เจาะตรงกลาง ยืนต้นตาย มันไม่ยอมตัดเลยถ้าตัดเขารู้
มันรู้ปล่อย
ยืนต้นตาย
มันมีหลายอย่างมีทั้งน้ำยาเคมีด้วยหลายอย่าง ลากแล้วก็ปล่อยให้ตายเลย ที่บ้านเขาใช้บ่อยยาเคมีพวกนี้ ในต้นโอ๊กอ่ะเป็นต้นโอ๊กที่หมดตายยากๆอ่ะ
ครับ
เผา7 วันก็ไม่ตายโดนรับฝนก็ฟื้นยาเคมีก็เลย เลื่อยไปหน่อย แล้วก็
หยอดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ฟันก็ไปหน่อยให้รอยแผลให้มันซึมได้
เรียบร้อย
เพื่อความชัวร์สัปดาห์หนึ่งสองครั้งถึงจะ บอก
Masuk.
ตาย
Kita masuk.
จะนึกไม่ออกดูหน้าต้อ
Half starboard.
Half starboard.
Kita masuk.
สว่านส่องเข้าไปถึงแก้
Kita masuk. Kita masuk.
Half starboard.
Oke.
Kita masuk. Kita.
Yang saya sambil maju ya, Yang ya. Dead slow ahead.
Dead slow ahead.
Kita belakang kiri ya.
Now engine dead slow ahead, sir.
Oke.
Kita.
Main engine at normal.
Belakang kiri.
Yang netral yang. Yang bisa select lego yang.
Dying flag lego.
ยะ
Atak lego.
ท้ายเรือปลดท้าครับ
ออกเรือ10 นาที
ไม่ถึง20 นาที
10 นาทีอะตั้งแต่เริ่มทำ ถึงแล้วเหรอ
เออ
Oke, makasih kerjasama.
ท้ายหมดครับ
10 นิด
ครับ
10 นาที โคตรไว
Kasih kembali ya Ken. Midship.
Midship.
โอเคแล้วเราไปค่อยไปถ่ายกันอีกทีตอนนำร่องลงนะครับผมโอเคครับ นี่บรรยากาศค่ำคืนตอนออกเรือนะครับ
Pilot up port
พอไซ
port side.
โอเค same มาโอเคโอเค นำร่องลงเรียงไรนำร่องกลับซ้าย
Up ahead.
ครับ
บรรยากาศกลางคืนนะเราก็จะอยู่แบบมืดๆอย่างเงี้ยนะครับ
3 4 5.
3 4
นำร่องเขาก็จะสั่ง นำร่องเขาเป็นผู้ชำนาญการในการ เอาเรือออกนะครับนี่
345.
Oke, 345.
350.
355.
355.
Oke, di kopi kita bantu ke kiri lagi.
เรือล่องมาแล้ว